แกมาทำอะไรฮะไอ้ขอทาน วันก่อนก็มา เมื่อวานก็มา วันนี้ยังจะมาอีก จะมาขอข้าวกินฟรีอีกใช่ไหม
เอ่อ คือ
ร้านพี่สาวฉันไม่ใช่โรงทานนะเว้ยที่จะมาขอข้าวกินฟรีอ่ะ แกเห็นโน่นไหม
ทำไมเหรอครับ
ก็วัดไง ไปกินข้าวที่วัดนู่นไป
แต่ว่าพี่สาวของคุณบอกว่าให้ผมมาได้นะครับ พี่สาวคุณอยู่ไหนครับ ผมขอคุยกับพี่สาวคุณได้ไหมครับ
ก็บอกว่าไม่ได้ไงวะ ออกไป
ครับ
ส้มโอ ข้าวลูกค้าได้แล้วมาเอาไปเสิร์ฟที
จ้าพี่ พี่แนทไหนข้าวลูกค้าอะพี่
ส้มโอมันก็อยู่ตรง เอ้า
ใครใช้ให้แกมาขโมยข้าวร้านฉัน ฮะ
ผมขอโทษนะครับ คือผมไม่ได้ตั้งใจอะครับ แต่ว่าผมหิวมากจริงๆ แต่คุณไม่ให้ผมกินอ่ะ ผมก็เลยต้องมาขโมยแบบนี้ครับ
ต้องขโมยแบบนี้งั้นเหรอ
เอ้ยอย่ามีเรื่องกันเลยส้มโอพี่ขออย่าสร้างปัญหาไปมากกว่านี้เลย
นี่พี่ว่าฉันสร้างปัญหาเหรอ นี่ฉันเป็นน้องพี่จริงปะเนี่ย พี่มาว่าฉันแบบนี้ได้ยังไง ก็มันนั่นแหละ มาขโมยข้าวลูกค้าเราอะแล้วพี่แกยังจะไปใจดีกับมันอีก
แต่ว่าเขาก็เป็นคนเหมือนกับเรานะส้มโอ
ก็แล้วแต่พี่แล้วกันนะ แต่พี่ฟังนะ ว่าตั้งแต่พี่ให้พวกมันอะมาขอเซ็นขอข้าวกินอะคนงานแถวนี้คนจรจัดคนไร้บ้านอะก็มาขอกันหมด จนร้านเราจะขาดทุนอยู่แล้วเนี่ยพี่
แกไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกเอาตัวเองให้รอดก่อนแกน่ะไปตั้งใจอ่านหนังสือไปเรียนให้จบก่อนเถอะ
ก็แล้วแต่พี่แล้วกันนะ
คุณเป็นอะไรมากไหมอะ
ผมไม่เป็นไรครับ
พี่แนทหนูไปอ่านหนังสือบ้านเพื่อนนะ
เดี๋ยวฉันไปเอาข้าวให้ใหม่มันเย็นหมดละ
เออ ผมกินได้ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆ ไว้ถ้าผมมีเงินเนี่ย ผมจะเอามาจ่ายพี่นะครับ
งั้นสองร้อย
สองร้อย ข้าวผัดจานเดียวเนี่ยนะครับสองร้อย เต็มสักที เอาไปขายก็น่าจะพออยู่ ครบสักที อืม เก็บไว้ห้าสิบเอาไว้ซื้อรองเท้า ส่วนอีกสองร้อยเนี่ยก็ เฮ้ยคุณเอาเงินผมคืนมานะ
ไม่ให้โว้ยเรื่องอะไรฉันจะให้
แต่นี่มันเงินผมนะคุณผมอุตส่าห์จะเก็บไว้ ไปจ่ายค่าข้าวให้พี่สาวคุณอะ
ค่าข้าวส่วนค่าข้าวโว้ย นี่มันดอกเบี้ยของแฟนฉัน แกมีปัญหาอะไรไหม
ดอกเบี้ย นี่มันโกงกันชัดๆเลยอะ เอาเงินผมคืนมา
เฮ้ย อย่าเอามือสกปรกมาแตะต้องแฟนฉัน เป็นหนี้ก็ต้องใช้ ถ้าไม่ใช้แกก็จะโดนแบบนี้แหละ ไปกันเถอะส้มโอ น่ารำคาญ
ไปจ้ะพี่กัสสุดหล่อของน้อง
อดทนหน่อยไว้เรา
นี่ นายมานั่งทำอะไรตรงนี้อ่ะ
ผมมานั่งพักอะครับ พี่จะทำอะไรอะครับ
อยู่เฉยๆเถอะฉันจะใส่ให้ อ่ะนี่ ใส่ได้พอดีเลยเอาไว้ใส่เวลาเดินเก็บขวดนะจะได้ไม่ร้อน
ขอบคุณนะครับพี่สาว
ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก ฉันแค่กลัวว่านายจะหาเงินมาจ่ายค่าข้าวฉันไม่ได้แค่นั้นแหละ
ผมสัญญานะครับถ้าผมรวยเป็นมหาเศรษฐีเมื่อไหร่เนี่ยผมจะรีบเอาเงินมาใช้พี่เลย
โอ้ยเอาชีวิตให้รอดเถอะแค่เดินเก็บขวดหาค่าข้าวมาใช้ฉันก็พอ ไหนล่ะสองร้อยที่ติดฉันไว้อะ
เอ่อคือ
นี่แน่สองร้อยยังไม่มีปัญญาเลยแล้วเมื่อไหร่จะเป็นมหาเศรษฐีฮะ
ก็ ตอนผมถูกหวยไง
ถึงตอนนั้นอะฉันคงแก่หงำเหงือกพอดี
ตอนนี้ก็แก่นี่
นี่นายว่าใครแก่ฮะ
พอแล้วพี่ผมเจ็บ
กล้าว่าฉันแก่ฮะ
โอ๊ย โอ๊ย
ไหนว่าใครแก่
โอ๊ยพอแล้วพี่พอแล้ว
ว่าฉันแก่ใช่ไหม
โอ๊ยพี่พอแล้ว
พี่เร็วๆด
เออี ใจเย็นดิ
ดีเร็ว
พี่ครับ
ว่าไงทำเสียงซะน่าสงสารชนะ
ๆก็คงมาขอข้าวกินฟรีตามเคยละสิ
ใช่ คนอย่างมันน่ะจะมีธุระอะไร
วันนี้ผมไม่ได้มาขอข้าวกินนะครับ แต่ผมเอาเงินที่ติดค้างเนี่ย มาคืน
โอ๊ย คนอย่างแกเนี่ยนะ จะเอาเงินมาคืนพี่สาวฉัน ฝนตกแน่ๆเลยวันเนี้ย
แล้วเป็นอะไรไปเหรอ เอาเงินมาจ่ายก็ต้องยิ้มสิหมดหนี้แล้วไง
คือว่าผมจะไปแล้วนะครับ ผมคงไม่ได้มากินข้าวที่นี่แล้วครับ
อ๋อ <laughs> จะไปแล้วงั้นเหรอ แกคงได้ร้านใหม่แล้วสินะ ทำไม ร้านนั้นเข้าใจดีให้แกกินฟรีทุกวันเลยสินะ
ใช่พี่แนท รู้งี้ไม่น่าไปใจดีกับมันตั้งแต่แรกเลย ดูสิ มันได้ที่ใหม่แล้วก็ลืมบุญคุณ
ไปได้ก็ดี ร้านฉันจะได้มีกำไรสักที เปิดร้านให้นายกินฟรีทุกวันแบบเนี้ยร้านฉันก็มีแต่เจ๊งกับเจ๊งสิ
คือผมกำลังจะไปทำงานกรุงเทพนะครับ เขาบอกว่าจะให้เงินเดือนสูง ผมเลยตัดสินใจไป ยังไงผมขอตัวนะครับ
เดี๋ยวก่อน นายคงไม่กลับมาที่นี่อีกแล้วสินะ
พี่แนท พี่จะไปยื้อมันทำไม
เก็บเงินสองร้อยนี่ไป ถือซะว่าฉันให้นาย เป็นสองร้อยสุดท้ายที่ให้นายไปต่อชีวิต ขอบคุณค่ะ
เอากะเพราไก่ไข่เจียวกรอบๆจานหนึ่งครับ
ร้านฉันปิดละนายไปกินร้านอื่นเถอะ
พี่จำผมไม่ได้เหรอครับ
ฉันจำไม่ได้แล้วฉันก็ไม่เคยรู้จักนายด้วย นายไปเหอะอย่ามาวุ่นวายหน้าร้านฉันเลย
ผมก็แค่จะเอาเงินมาให้พี่ ที่พี่ช่วยผมในวันนั้นไงครับ ในนี้มีเงินอยู่สองล้าน พี่รับไว้นะครับ
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้จักนายแล้วฉันก็ไม่รับเงินของนายด้วย นายออกจากร้านฉันไปไป
โอ๊ย เมื่อไหร่จะเลิกบ้าสักทีเนี่ยนี่พี่ยังคิดถึงมันอยู่อีกเหรอป่านนี้มันไปไหนตอนไหนละ
ส้มโอเอามานี่นะเอามา ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
สนใจคนในครอบครัวตัวเองดีกว่าไหมเงินน่ะอยู่ไหนเอามาเงินน่ะ
ไม่มีวันนี้ยังขายไม่ได้
ขายไม่ได้หรือว่าเอาเงินไปซ่อนไม่อยากให้พวกเราวะฮะ
ส้มโอ เรียนยังไม่จบไม่พอยังมาแบมือขอเงินพี่ทำไมไม่หางานทำดีๆฮะ
ก็แบมือของเงินมันง่ายกว่าแบบนี้สบายกว่าเยอะเลย
เฮ้ย อย่ามาทำส้มโอนะเว้ย
ส้มโอ ฉันบอกกี่ครั้งละว่าอย่าเอาผู้ชายแบบนี้มาเป็นแฟนอะ ดูสิมันเลวแค่ไหน ผ่านเงินไปวันๆยังไม่พอ ยังเนรคุณทำร้ายฉันอีก ผู้ชายแบบเนี้ยมีดีก็แค่เกาะแกกินเท่านั้นแหละ
พูดมากว่ะ
จะทำอะไรกันอะ ส้มโอ ทำอะไรกันอะ
อยู่ไหนวะ
นี่ ส้มโออย่านะจะทำอะไร
โอ้ยออกไปดี เอ้า นี่มันในคนเก็บขวดนี่ แหม เดี๋ยวนี้แต่งตัวดูดีชนะ สงสัยได้ดิบได้ดี
ตอนนี้ก็คงจะรวยสินะ บุญคุณต้องทดแทนน่ะคำนี้รู้จักไหมฮะ
ผมจะให้เงินพวกคุณแต่พวกคุณต้องสัญญาก่อน ถ้าได้เงินไปแล้วจะไม่มารีดไถเขาอีก
ได้สิ ถ้าเงินมันมากพอ
ในนี้มีเงินอยู่สองล้าน
สองล้าน
สองล้าน
ฉันบอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่งเรื่องของฉัน ส้มโอ ถ้าแกรับเงินนี้ไปอ่ะเราขาดกัน
<laughs> ขาดกันเหรอ ได้สิ งั้นก็เชิญพี่ไปอยู่กับมันเลย พี่การ์ดไปกันเถอะ
น้องชั่วน้องเนรคุณ
พี่ครับ พี่ไม่ต้องเสียใจนะครับ ผมขอโทษนะที่ทิ้งพี่ไปตอนนั้น ต่อจากนี้ พี่ไปอยู่กับผมที่กรุงเทพนะครับ ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะดูแลพี่ให้ดี ไม่ให้ใครมาทำร้ายพี่อีก ไปอยู่กับผมนะครับ
พี่ขอโทษนะ พี่ขอโทษนะ
ไหนดูสิ
ดูสิ
เงินขนาดนี้เราสบายไปทั้งชาติแน่ๆเลยพี่ เฮ้ย ทำไมมันมีแต่กระดาษเปล่าอ่ะเฮ้ย เฮ้ย ที่เราโดนมันหลอกเหรอวะเนี่ย พี่นั่นแหละทำไมไม่ดูให้มันดีๆ
แล้วแกจะมาโทษฉันได้ยังไงวะก็เดินออกมาด้วยกันน่ะ